สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่าพร้อมกับช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ กันเป็นประจำนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำลาบไก่กรอบกันค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วไก่กรอบมากๆเลยค่ะ พร้อมกับน้ำยำลาบนะคะ ที่พอผสมเข้ากันแล้วเนี่ยเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ เอาไว้ทานกันเพลินๆค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้มาม่าใช้ปีกไก่บนค่ะ ชั่งน้ำหนักแล้วประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แป้งทอดกรอบ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงลาบนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงซอย มะนาวค่ะ ต้นหอมซอย ผักชีฝรั่งซอย น้ำตาลทราย น้ำปลา ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาผสมแป้งกันไว้ก่อนเลยค่ะ ก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปก่อนเลยนะคะ หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ ยี่สิบ กรัม และมาม่าจะใช้น้ำทั้งหมดวันนี้นะคะ สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ จะค่อยๆทยอยเติมลงไปนะคะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ หากเพื่อนๆอยากให้เขามีรสชาตินะคะ ก็สามารถเติมเกลือแล้วก็พริกไทยป่นลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ พอผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาความข้นได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาปรุงปีกไก่กันก่อนค่ะ มาม่าจะเติมพริกไทยป่นลงไปพอประมาณนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมได้ตามความชอบเลยค่ะ แล้วใส่เกลือป่นลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ หรือชอบเค็มมากก็ใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอผสมเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ มาม่าจะนำแป้งทอดกรอบนะคะ ส่วนหนึ่งค่ะ นำมาคลุกกับไก่นะคะ พอประมาณค่ะ พอคลุกลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเคาะออกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปชุบกับแป้งที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็นำลงทอดในกระทะตอนที่น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้ไก่ของเราเนี่ยฟูกรอบได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้ตัวแป้งนะคะเกาะติดกับตัวชิ้นไก่ของเราได้ดีด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆชุบแป้งนะคะ แล้วก็ทอดใส่กระทะลงไปจนกว่าจะหมดค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ให้เพื่อนๆทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบดีค่ะ ในตอนนี้นะคะ ตอนที่ไก่ยังไม่สุกนะคะ เขาก็จะมีฟองอากาศนะคะ ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอไก่เริ่มสุกดีแล้วนะคะ ฟองอากาศก็จะลดลงค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าฟองเนี่ยจะลดน้อยลงอย่างมากเลยค่ะ น้ำหนักไก่ของเราก็จะเบาขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มปรุงส่วนผสมของน้ำซอสลาบกันก่อนนะคะ ก็มาม่าจะใช้น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของน้ำมะนาวมาม่าใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ พอใส่ส่วนผสมทั้งสามอย่างไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆคนให้น้ำตาลละลายดีกันก่อนค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกใจกันก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาเติมพริกป่นลงไปค่ะ มากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ มาม่าใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะ ข้าวคั่วเขาก็จะดูดซึมน้ำปรุงของเราค่ะ เพื่อนๆก็อย่าทำเอาไว้นานนะคะ ให้รีบปรุงแล้วก็รีบใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วมาม่าจะมาเติมหอมซอยแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดง แล้วมาม่าก็จะนำไก่นะคะ ลงไปผสมเลยค่ะ เขาจะแห้งประมาณนี้นะคะ ในตัวส่วนของข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแบ่งครึ่งเอานะคะ ใส่ทีละครึ่งก็ได้ค่ะ แต่ที่มาม่าใส่ลงไปในคราวเดียวนะคะ เพราะว่ามาม่าอยากให้ตัวไก่ของเราเนี่ยเคลือบน้ำซอสไม่มากเกินไปนะคะ ไก่ของเราจะได้กรอบนานค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ออกมาได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนนี้ลาบไก่กรอบของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ดูสีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบเมนูกรอบๆแซ่บๆนะคะ อร่อยเข้มข้นแบบนี้ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ จะให้เพื่อนๆมาฟังเสียงความกรอบของไก่เรานะคะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุก ซับสไครบ์ ที่มีให้กันด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้มาม่าขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ วันนี้มาม่าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ